ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาออกมาเบิ่งอัปเดตทุ่งนาข้าวเฮา ที่เคยได้ออกไปสองสามคลิป ตอนนั้นข้าวก็กำลังตั้งฮวงอ่อนๆ ตั้งท้องอ่อนๆ แต่ว่ามามื้อนี้เจอพายุเข้าไปสองลูก ล้มเบิดแอ่งแสงข้าวเฮา ก็เป็นลักษณะแบบนี้ละ <laughs> ล้มเบิดท่งเบิดท่า ข้าวก็ถอดออกมา เริ่มสิเป็นเมาละ เริ่มสิเป็นเมาอ่อนๆ ละ ข้าวก็ได้ พี่น้อง ลมหนาวเริ่มมาวอยๆ ละ สัญลักษณ์ของการเข้าสู่ฤดูหนาว ฤดูแล้ง ประมาณนี้ละ ฮวงข้าวก็เริ่มเหลือง เริ่มสิเป็นสีทองละ บางเจ้าบางท่งก็ได้ บริเวณท่งนา ต่อชายป่า ท้องฟ้าก็สดใส พี่น้อง ฝนก็คือสิหมดแล้วละติ บ่หมดก็สิเหลือหน่อยละ ฝนก็ได้ สัญลักษณ์ฤดูหนาว เข้ามาลมพัดวีวี เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก็คือสิเบิดแล้วละ บ่เบิดก็เหลือหน่อย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา หมากลิ้นฟ้าต้นนี้หมากหลายหลายพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้กิน ยามมันมีหมากก็บ่อยาก คันยามมันบ่มีหมากพัดคิดอยาก <laughs> โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ มนุษย์มนาเฮานี่ก็ได้ คันมีหลายพัดบ่อึดบ่อยาก คันมีหน่อย มันอึดมันอยาก เพราะว่า <laughs> บรรยากาศที่เคยเอาให้เบิ่ง กล้วยหอมทอง ออกหมากออกปลี กำลังออกหมากออกปลี ส่วนบักนาวที่เคยถ่ายให้เบิ่งหมากดกๆ หั่น บ่มีหมากละ เบิดหมากละบาดนี้ หมากหุ่ง สุก สุกเต็มต้นก็บ่มีผู้กิน <laughs> ยามมันหลาย ยามมันหลายเริ่มสุกแล้วบักหุ่งก็ได้ บ่มีแต่เท่านี้เด้อพี่น้อง อยู่ฝั่งนั้นอีกก็บ่แม่นน้อย บักหุ่งที่เคยเอาให้เบิ่งอยู่ข้างป่ามันนี่นะ จักสิเอาไปเฮ็ดจั่งใด เอาไปบ้านก็บ่มีผู้กิน บักหุ่งสุกก็ดี สุดท้ายก็ได้เอาคืนมาถิ่มใส่ต้นไม้คือเก่า ต้นหนึ่งก็ดี ตำส้มก็กินบ่ไหวดอกบักหุ่ง ยามมันหลาย คันยามบ่มีก็ได้ซื้อ มะพร้าว ยามนี้มันอยากหกเด้ ป่ามันก็ได้ สภาพเถียงนา <laughs> เจ้าของบ่มาจักเทื่อ มาก็บ่ได้อยู่พี่น้อง มาเทื่อละบึด มาเทื่อละบึดแล้วก็หนี บ่ได้มาเฝ้ามาอยู่มัน จักหน่อยก็คันนาแล้วละแฮ่งสิแล้วเลย บ่ได้มาเลย ก็สิประมาณนี้ละเถียงนาก็ได้ ดอกบัว ดอกบัวเอาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน ดอกบัวอยู่ในสระนี่ล่ะ <laughs> ตั๊กแตน ตั๊กแตนมันกินดอกบัว เป็นธรรมชาติ สระที่เคยเอาให้เบิ่ง โอ้ย หกหลายพี่น้อง ล่มคักล่มแน่ หว่านถี่ก็ปานนั้น โอ้ย จ้างเขาหว่าน จ้างรถหว่านรถปั่น ถี่คักถี่แน่ เป็นของมังกะพี่น้องเอ้ย เฮาเคยหว่านหมดปีละสามสี่สอบ ปีนี้เขาหว่านให้ว่าซั่น หกสอบ เฮาว่าย้านมันถี่ เขาก็บ่ยอม เขาว่าสี่สอบหว่านบ่ค่อย ออกมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ปานกันกับข้าวหมากกล้า ปานขี้ฝอย เอ้ย มันสำปะหลัง มามื้อนี้ลำหลายเป็นตาไน ย้อนแสงเด้อพี่น้อง เอาป่ามันให้เบิ่ง <laughs> เอ้ย แตกเหิบดีตัวละ มันก็ได้ ปลูกถี่เป็นตาไน ไฮ่มันสำปะหลัง เอ้ย แปลงนี้แฮงจัง แปลงต่อกันมาเนี่ย เอ้ย ลำหลายอุบาทว์ <laughs> สภาพไฮ่มันก็ได้ เอ้ย พี่น้อง เครือ <laughs> เครือจังเป็นจัง แต่ว่ามันก็งามอยู่ มันเป็นตาได้หลายอยู่ ไร่ละ 6-7 ตันนี่ก็ผ่านอยู่ดอก เบิ่งทรง สวนมะพร้าว มะพร้าวปลูกเป็นสวน พุ้น สูง จะว่าจะกี่ปีแล้วบุ บักพร้าวซุมนี้ สูงคัก แต่ว่าซุมนี้เริ่มปลูกใหม่ ยังอยู่ของกินพี่น้อง หลายโพด อิสานบ้านเฮา การเกษตรหมุนอุ้ยปุ้ย บ่อยากแนวอยู่แนวกิน พุ้น หมากมี่ หมากมี่กำลังเป็นตาสุก หมุนอุ้ยปุ้ยการเกษตร มีเบิดซุอย่าง <laughs> กินทุกอย่างที่ปลูก ปลูกทุกอย่างที่กิน พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา อิสานบ้านเฮาบ่อึดบ่อยาก สวนกล้วยแก้วมังกร หน่อไม้ก็ปลูกไว้กิน เถียงไฮ่เถียงนา อันนี้หมากอะหยังก่อนเนี่ย ต้นหมาก หมากตุ่มไข่ <laughs> หมากตุ่มไข่พี่น้อง